คลิปนี้เสนอตอนปี 2566 กับ 2567 อากาศไม่เหมาะกับการออกไปกางเต็นท์ วันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่าน วันนี้ก็ถือโอกาสมาคุยกับแฟนคลับนิดหน่อย เพราะว่าผมว่าตั้งแต่ปลายปี 66 ปีที่แล้วอะ ปีใหม่ก็ไม่ได้หนาวนะครับ อากาศร้อนผ่านลงมาอุณหภูมิขึ้นไป 42 องศา 45 องศา ผ่านมาถึงปัจจุบันเนี้ยตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว ดูท้องฟ้านะครับโปร่งแต่บางทีนะมันก็มีเมฆฝนพอเมฆฝนมาเนี่ย สุขภาพผมไม่ดีเลย <laughs> เป็น ฮ่องกงฟุต โรคผิวหนังที่เท้า ซ้ายโอเคแล้ว ขออนุญาตยกขาขึ้นนะครับ เท้าขวานี่ก็ยังเป็นปื้นอยู่เลยกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา5 เดือนครับเป็นโรคผิวหนังมาเนี่ย5 เดือนโอ้ ปีนี้สาหัสเลยปกติมันก็เป็นปีละครั้งช่วงที่อากาศเปลี่ยนเป็นโรคภูมิแพ้อากาศปีนี้ซัดไป5 เดือนเลยครับกันยาตุลาพฤศจิกาน่ะ3 เดือนไม่ได้ออกไปไหนเลยมันเป็นที่ฝ่าเท้า ผมคิดว่าตอนนี้มันก็หนาวแล้วล่ะครับ ถามเพื่อนๆที่แคมปิ้งสายแคมปิ้งออกไปหรือยังครับบางคนก็ออกไปแล้วล่ะผมเห็น หลายคลิปอยู่เพราะว่าสับตะไคร้กันไปมา <laughs> ติดตามผมก็ติดตามคืนก็ตามไปดูอยู่ หลายคลิปหลาย channel ก็ออกไปแคมปิ้งกันละผมก็คงจะประมาณ 2-3 วันนี่แหละผมก็จะออกไปซึ่งก็จะประมาณเดือนธันวาคม <laughs> ต้นเดือนธันวาโอ้โห กันยาตุลาพฤศจิกา3 เดือน ไม่ได้ไปไหนเลย3 เดือนเนี่ยเดือนธันวานะครับจะไปผมมีที่จะไปที่แรกก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำพองจุดชมวิวหินช้างสี อันที่สองเนี่ย ภูเวียง อุทยานแห่งชาติภูเวียงอันที่สามเนี่ยน่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแต่ผมไม่แน่ใจว่ารถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจะไปได้ไหมมาขึ้นเนินสูงหรือเปล่าไม่รู้นะน้ำหนาวเนี่ยจากน้ำหนาวก็จะกลับมาที่ ปั่นกินนอนแอนด์คาเฟ่ อันนี้เป็นลานของเอกชนนะครับ อยู่อำเภอคอนสารจากนั้นก็จะไป อำเภอภูผาม่านเป็นลานกางเต็นท์เอกชนของอำเภอภูผาม่านนะครับ ไม่ใช่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ จากนั้นก็จะไปผานกเขา มีลานกางเต็นท์เจ้าป่าอยู่ผานกเขา แล้วก็อุทยาน แห่งชาติภูกระดึงก็คงจะประมาณนี้นะครับ 1หินช้างสี 2ภูเวียง 3น้ำหนาว 4ปั่นกินนอนคาเฟ่ 5อำเภอภูผาม่าน 6ผานกเค้า 7ภูกระดึง แต่ภูกระดึงผมไม่ได้ขึ้นไปหรอกผมไปกางเต็นท์นอนที่ตีนภูกระดึงก็ดีใจแล้ว <laughs> เอาเท่านี้ก่อนปีนี้ ก็น่าจะไปถึงยักปีใหม่อยู่นะ ข้ามปีใหม่ ยังไง แฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆถ้าไปนั่นก็อาจจะได้เจอกันที่ จุดที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ อาจจะได้กางเต็นท์ใกล้ๆกัน คุยกันเล่นมั่ง <laughs> เข้าใจว่า หายดีแล้วล่ะ นะ ยังเหลืออีกอาการหนึ่งคือปวดข้อศอกเนี่ย ปวดแล้วถ้ามันปวดมากเลย มันงอแขนไม่ได้ครับ มันแขนเดียวอ่ะ มันมอเตอร์ไซค์แขนเดียวมันก็ลำบากอยู่ อันนี้ก็ค่อยๆค่อยๆยืดค่อยๆยืดออก บางวันก็ปวดบางวันก็ไม่ปวด ก็กินยาเอายาคลายกล้ามเนื้อ เดี๋ยวผมก็จะเอามอเตอร์ไซค์ไปเติมลมเช็คความพร้อมแล้วก็ จัดของลงพ่วงข้าง ประมาณ ช่วงนี้แหละ 2-3 วันนี้ผมก็จะออกเดินทางแล้ว ก็หวังว่าอาจจะได้เจอกันนะครับถ้าไปเจอกันตามลานกลางเต็นท์นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ไปก็ส่วนใหญ่ก็ทำกับข้าวเนาะกินข้าวโชว์ทำอาหารโชว์ <laughs> ดูแล้วก็อร่อยดีเนาะ ครับก็วันนี้ก็มาบอกกล่าวแค่นี้ครับ จะออกเดินทางแล้วนะครับ สวัสดีครับ